เรียนขายหยา
ขึ้นหน่อยเดียว
ตัวนี้อันมันหน่อยค่ะบัดเดี๋ยวจังสั่งก็ได้บ่สั่งก็แถม สุดท้ายพอดี
ว่าอันนั้นสอบ
12
สอง
โน่นไปทายที่รถ
เดี๋ยวขึ้นรถสิถ่ายอีกอยู่ ถ่ายตอนคุณหมอยกก่อนเนี่ย
นั่งพัก
16นะ
อันนี้บ่สั่งก็ได้ค่ะนี่แถมเลย
ตั้งตัวย่อเลย
จ้าเอาไรเอาแต่ต้นมันโดดใบมันกะสิใส่สอบมือใส่ยายมัดเอาบ่
เอาใช้สอบเลยนะครับเอาไปให้
ก็จะไปถึงว่าหน่อย
จังยัดเนาะนะ
ลำไย ชุ่มหน่อย
15
อันนี้15ข้างเทิงพุ่น
บ่มีซ่องนี่ก็สีนี่เรื่อยเนาะนี่ก็พอกันซ่องแน่น้อย
อันนี้มันพอดีบังพอดีเด้
ไก่ คนไปเฮ็ดงานกรุงเทพรู้จักกันกับลูกชายกับผู้คนมานี่ละ ว่ามีเนเสียไทยเขื่อนว่าซั่นปลูกหยังอยู่บ้านว่า จักรพรรดิกับเพิ่น เนเปียหยังบ่ ปากช่องว่าซั่นมันค่ายมันเหมือนว่าซั่นแข็งมันว่า
ปากช่องนึง
เขาคือว่าใครเอาอันเขาคือว่าใครเอาอ่ะไข่เคลื่อนเนาะเขาคือเอาตะแคงโกลาด
เออไทยเคลื่อนนี่มัน
อิ่มบ่กันบ่
เพงโกล่ามันวิตามินอันดับหนึ่ง
บ่กันบ่
เหมาะ
เนเปียอันดับสอง
สำหรับ พื้นที่เขา
เออเขาสิเอาไปใส่สม
ใส่แบบว่ามันเป็นให้หน้านู่นเด แต่ว่ามันก็ดีคนละอย่างแต่ที่นี่มันใส่พื้นที่บ่หลายด้วยนี่
อันนี้มันได้หลาย
มันได้หลายนี่ แต่ว่ามันได้ดี
โอ้หมอคำอัน น้ำมันออกล่ะ
<laughs> มันย่อยแล้ว
<laughs> ตะกี้สีดตะงัวสีดตะยางัว
ไขมันแล้วมื้อนี้
แต่สิกินมือนี่กับมือแรงฉันต้องเหมือน
ไว้อยู่นี่มือสีมือละ3พวง ยางบ่หลายยางหลายมือสี่
เนี่ยเนาะมันหลายเนาะอันนี้ก็สิไป มือนี่ มือแรงมือนี่วัดมือ
เออมื้อนี้เบิดมือได้อยู่แต่การเลยอิ่ม
วัดมือยิ้มมือนี่คือแต่ละเที่ยนี่ก็ยิ้มเที่ยละมือ
มันเคยกินยาสีเขียวบ่ล่ะ
กินครับ
กิน
บ่ไปอยู่วางเสร็จ
ครับ
กิน
ตัวนี้บ่ให้กินเลยเด้มาแตะต้องเขีย
โอ้ยอันนี้กินแต่หญ้าเกี่ยวอย่างเดียว
เอายาสีทั้งห้ำทั้งหัวอาหารให้ก็บ่กินเลย
หญ้ากันแท้
แต่ว่ายาเกี่ยวมาให้เบิดเลย เอาวะ
เกี่ยวหญ้าป้าอ้อยหญ้าคันแท้
งัว บ่เคยได้อันนั้น
งัวบ่อน
อืม
งัวบ่เคยได้กินแบบนี้
ว่าบ่เคยกินยาสีว่าซั่น
แม่นงัวมีแต่หญ้าเกี่ยวอย่างเดียว
ของผมนี่มันถนัดแบบนี้ ซื้อกินประจำ
ยามมื้อเช้า
โอ้
เพิ่นเกาออกลามเดินบ่
เป็นน้ำข้นหัดมันอยู่เด้เนาะ
ออกลามเดินกัดหญ้านี่สิเอาออกมาลามอยู่นี่เพราะว่ามันแดดเหรอ
อันเดินผ่านข้างเฮียนเพิ่น แล้วเพิ่นก็ไปเกี่ยวหญ้าไปซะดึกๆพุ่นเด้
มาลามอยู่นี่มันมักริม
เออ
มาไทยเนี่ย
ไปเกี่ยวหญ้าน่ะไปซะเช้าๆพุ่นเด้ ไปเกี่ยวหญ้ากลับมา เอางัวกินหญ้าเอา
นะหญ้าป้าอ้อยเขา
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้สวยล่ะ เที่ยงงัวจังได้กินหญ้าเด้อมื้อนี้ค่าซับหญ้าให้ลูกค้าอยู่ ลูกค้ามาเอาหญ้าเด้อพี่น้อง ลงเด้อพี่น้อง จะมีความสุขแท้ๆได้เห็นเขากินหญ้านะพี่น้องค่ะ หมุนกินหญ้ายุ่ยๆๆๆตัวใดก็ได้ นี่ล่ะชีวิตเลี้ยงงัวก็มีความสุขไปแบบนึงเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เห็นเขาหมุนกินหญ้าก็ดีใจ เมื่อยปานใดก็อดทนได้ เห็นบ่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้โอ้เที่ยงกว่าเลยมื้อนี้ จังได้กินหญ้าเที่ยงกว่าแล้วค่าสามหญ้าให้ลูกค้าอยู่ ขอบคุณลูกค้าหลายๆเด้อค่ะมื้อนี้ มาค่ำกับเมียเพิ่นมาอุดหนุน หญ้าสับ ผู้ใดสนใจก็ทักแท็กมาได้เด้อค่ะเด้อ โทรมาก็ได้ค่ะ ถ้าผู้ใดบ่มีหญ้าให้งัวก็ได้นี่แหละค่ะ งัวบ้านๆเฮาคอกบ้านๆก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ งัวก็บ่มีตัวงามก็ดอดอกค่ะนี่ แต่ว่าดีใจแต่ว่าเขากินหญ้าเฮาสีหญ้ากินนี่นะพี่น้องก็ดีใจคือหยัง นี่ล่ะค่ะ